สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ ผม tonwazza กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งวันนี้ จะมาแนะนำเรื่องวิธีการย้ายที่อยู่เก็บไฟล์ต่างๆ ของเกม เช่น รูปนักเตะรูปโลโก้และอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่เต็มเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ Document ของคอมพิวเตอร์เรา หลังจากนั้นทำการ Copy Folder ชื่อ Sport Interactive เมื่อ Copy เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ Drive ที่เราจะย้ายโฟลเดอร์ Sport Interactive ไป หลังจากนั้นคลิกขวาและเลือก Paste เพื่อวางโฟลเดอร์ Sport Interactive ลงไป รอจนย้ายโฟลเดอร์เสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว ให้เข้าเกม Football Manager ไปที่ตั้งค่าเกมหลังจากนั้นเลือก Advanced และด้านขวาบนเลือกทั่วไป หลังจากนั้นให้มองหาเมนู Location ให้คลิก Change Folder ให้คุณคลิกที่ Sport Interactive หลังจากนั้นเลือกชื่อคอมพิวเตอร์ของคุณ หลังจากนั้นเลือกไดรฟ์ที่คุณย้ายโฟลเดอร์ Sport Interactive ไป หลังจากนั้นเลือกโฟลเดอร์ Sport Interactive หลังจากนั้นเลือกโฟลเดอร์ Football Manager 2024 และกดเลือกที่ด้านขวาล่าง ให้คุณกดยืนยันปุ่มสีเหลืองที่ด้านล่างของเมนูเพื่อจบกระบวนการย้ายที่อยู่ไฟล์ หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับ ขอบคุณครับ